เจอกับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่ในส่วนของอัลติสสีดำเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน คันนี้เป็นปี 2017 เครื่องยนต์ 1.6G ตัวท็อปกันเลย ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เราจะไปชมความหล่อความสวยของอัลติสคันนี้กันนะคะ บอกเลยว่า ฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติ ไม่มีประวัติอยากจะออกน้อยๆ ก็บอกได้ค่ะ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของเจ้า Toyota Altis สีดำเครื่องยนต์ 1.6G ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ รถเดิมยังไม่ได้ล้างนะคะ เข้าใหม่นี่ ฝ่ายจัดซื้อนะคะ เพิ่งเอามาส่งให้ ยังไม่ได้พาไปล้างเลยนะคะ ให้ดูความสวยความหล่อของ Toyota Altis สีดำนะคะ คันนี้ บอกเลยว่าขายดีมากนะคะ ตอนนี้ Toyota Altis ที่เรานะคะ ตอบโจทย์นะคะ มาเท่าไหร่ก็หมดไม่พอเลย เพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ยอดจัดก็ได้เยอะราคากลางสูงมากสำหรับ Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1.6G นะคะ รถเดิมไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะเพิ่งเข้าใหม่ เดี๋ยวเราจะทำการล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ 469,000 บาทนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยสำหรับ Toyota Altis สีดำรถเดิมนะคะ ที่เห็นในรูปคือยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลย ใครสนใจรถคันนี้สามารถโทรตรงที่เบอร์น้องเอ 0945989256 นะคะ พิกัดตอนนี้รถอยู่จังหวัดสุราษฎร์แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะ walk in เข้ามาดูก็สามารถทักได้เลยนะคะ